สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับหมายสวนปาล์มนะครับ จะมาลองดูครับว่ามีตัวหรือเปล่า ทุลักทุเลหน่อยฮะมันชัน ครับ อุ้ยสไลด์ เจอลูกลูกมันตัวนึง หูได้แล้วครับ แจ้งแป๊ดเลย มันทุลักทุเลนะครับมันชันมาก นี่ครับ ไม้สวนปาล์ม ขอเก็บใส่ขวดก่อนนะครับ ลุยกันต่อครับ ได้ตัวเมียอยู่นะครับ แต่ขวดนะครับ ครับรอบๆจะเป็นสวนปาล์มหมดเลย แถววังน้อยนะครับ ชันมาก กิน ไม่น้อยผมได้ตัวแล้วผมให้ดูดีกว่า ไม่หนัดเลยครับมันเป็นร่องน้ำ ได้ไหมครับ กล้องไม่จับภาพเลยครับนี่ครับ ดำเมี่ยมเลยครับ ขอใช้ขวดก่อนนะครับ ไม้สวนปาล์ม